ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลงประตูผีสองนะครับ โดยใช้ปืนไฟ แปด ดาวนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะแรงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แต่ผมขอบักระเบิดก่อนนะครับ บักระเบิด เจ ดี นะครับ ของแบบนี้มันต้องบักนะครับ ไปใช้ปืนบอมในการบักนะครับ เอื้อโหเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์ด้านล่างก่อน ต้องรีบครับ เดี๋ยวปืนหาย ปืนหายนี่เดี๋ยวซวย ปึ๊บ โอเคได้แล้ว แล้วก็ใช้คาถาน้ำแข็งนะครับ ในการจัดการนะครับ ไป ปืนไฟโคตรแรงนะครับ แรงเฉพาะมอนนี่แหละ แต่บอสนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่านะ ก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไป ตัวพวกนี้นะครับ ใช้ปืนไฟเผาเลย อุ้ยแรงแรงแรง แรงนั่นเนี่ย มีคนบอกให้ผมลองเอาพวกปืนตระกูล ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยไปลงพวกโหมด Genesis นะครับ ผมก็ เอาไปลองมาแล้วแหละ ก็ไม่ work นะครับ ไม่ค่อยแรงเลยผมบอกเลยนะครับ สู้ ดับเบิลยู อาร์ Cloud ไม่ได้นะครับ ดับเบิลยู อาร์ Cloud นี่คือที่สุดของที่สุดนะครับ โคตรแรงนะครับ เผาไปเรื่อยเลยครับ มีระเบิดต้องใช้นะครับ ก่อนที่มันจะล็อกตัวเรานะครับ เราจะแบบขยับไม่ได้นะครับ เราต้องฆ่าตัวตายอย่างเดียว ไอ้ที่มันเป็นเกาะน้ำแข็งอะ เคยเห็นอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ตัวผมบักวิ่งเร็วแล้ว ใหญ่วิ่งไวอย่างนี้อ่ะ มีไหมอ่ะ วิ่งเร็วแบบนี้ก็คงดี เลือดไหลเป็นน้ำเลย ก็แรงอยู่ damage ร้อยกว่านี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ แล้วเลือดแบบไหลลงเรื่อยๆเลย นะตอนนี้คือยิงเบาแล้วนะครับ ต้องอัดระเบิดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ กระสุนหมด ขอเติมก่อน ต้องมีระเบิดช่วยนะครับ ไม่งั้นผ่านลำบากมาก มา ระเบิดอัดเข้าไปเลย เผาต่อนะครับ นี่ก็เป็นเวลา สิบโมงเช้านะครับ วันจันทร์ไม่มีห้องเล่นเลยนะครับ เลยต้องมาหาอะไรทำนะครับ กันว่างไงนะครับ มาลง พี วี อี ซะก่อน เดี๋ยวจะเอาปืนไฟไปลงหลายๆ หลายๆโหมดเลยนะครับ ไปอันนี้อันนี้เข้าไหมโหโคตรเร็วเย็ดเข้ โอ้โห ไวเกินไปเปล่า เฮ้ย แป๊บเดียวเสาแตกซะแล้ว อย่างนี้ก็แจ๋วเลย ตอนบอสฮิวเลือดน่าจะสบายสำหรับเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปาระเบิดไปก่อน เดี๋ยวอยู่ข้างล่างเลย ไม่น่าจะตายมั้ง เอาระเบิดไป อ่ะ อ๋อ damage มันเข้าได้แค่นี้ โอเค โอเค เข้าได้แค่เจ็ดสิบแปดเองเหรอ อ่ะ เอาไป ต้องรอมันเปลี่ยนร่างนะครับ เป็นสีเทานะครับ จริงๆเข้าง่ายมาก เออยิงเข้าแรงแล้ว พลังโจมตีตอนนี้ คูณเจ็ดแล้ว แต่ตอนนี้คือกระสุนใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติมลูกก่อน ไปต่อเลยครับ เดี๋ยวยิงเข้าเดี๋ยวยิงแรงอะไรกันวะ อ่ะ ระบบโคตรเร็วเลย สงสัยผมต้องไปหากันโซมาใส่แล้วนะครับ ตรงนี้ดิ ตรงนี้ดิ ยิงเข้าอย่างแรง ไหนปาระเบิดเข้าไปดิ damage สามร้อยนะครับ สี่ร้อย โคตรแรง แต่ตอนนี้ผมถอยก่อน หยุดนี้ยิง ยิงถึงปะวะ ยิงไม่ถึงวะ โอ้แม่งเปิดเกาะ เชี่ย เปิดเกาะนี่คือจบเลยนะ แต่ผมสามารถที่จะบักระเบิดใหม่ได้นะครับ แต่ว่าเราค่อยบักเลยนะครับ ลองเปลี่ยนร่างก่อนค่อยบัก ตอนนี้แบบมันเสี่ยงเกินไปนะครับ ไม่ดีกว่า ไปเรื่อยเลย ยอมตายไปเลยครับ เพื่อที่จะได้ปาระเบิด เจ ดี นะครับ เข้า สี่ร้อย กว่านะครับ โคตรแรง โอ้โห ผมบอกเลยว่า skill บอสเนี่ย คอมใครไม่แรงนะ คืออย่างแหลกเลยเมื่อก่อนอะ ตอนด่านนี้มาแรกๆ คอมผมโคตรแหลกเลยอะ ตอนเจอไอ้ skill บอสตัวเนี้ย ชิวๆไปครับ ตายก็เกิดใหม่ ไม่ยอมเปลี่ยนร่างสักทีนะครับ ก็สวยดี โอ้โห ไม่ตายเหลือไว้ทำไมวะ ยังไม่เปลี่ยนร่างนะครับ โอ้โห อยู่ยาวๆเลย ชอบชอบครับ อย่างนี้ชอบเลย ชอบแบบอยู่ยาวๆอย่างนี้ เรื่อยๆเลย เอื้อ ตาย หมดยัง โอเค หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ ผมจะได้บั๊กระเบิดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวฆ่าตัวตายก่อน ไปเอา ปืนบอม โอเค ยิงเลย ปืนไฟเราเต็มพื้นเลยครับ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะครับ แต่รีบไว้ก็ดี โอเค เสร็จแล้ว ไป ปาระเบิดเลย ปืนไฟโคตรแรงนะครับ นึกว่าเซิร์ฟไทยจะไม่มีซะแล้ว ในที่สุดก็อัปเดตเข้ามาสักที ถึงจะไม่ใช่ตัวเดียวกับที่ผมเล่นในเซิร์ฟจีนนะครับ อยากเอาไปเล่นแบบ bomb match ไม่ก็ ghost มากเลย เอาไปเกียน แต่ตอนกลางคืนนะมันจะมีห้อง bomb match ที่แบบว่าไม่ no นะครับ เราสามารถที่จะเอาปืนไฟเข้าไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอห้องแล้วได้ time คลิปนะ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ เอาไปเกียนคนก็สนุกดี โอเค ยิงเสาพวกนี้อีกแล้ว ต้องสุ่มยิงนะครับว่า ต้องยิงอันไหน แต่ผมจะสุ่มเป็นยิงสีม่วงแล้วกัน เอื้อไปหมดเลย ดูสิได้สีอะไรมา โอ้โห ได้ตัวนี้มาอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ รู้สึกว่า skill บอส อันนี้มันเริ่มปล่อยน้อยนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนคือแบบปล่อยมารัวมาก แต่นี่คือแบบน้อยมาก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันเป็นประตูผีสองระดับยากหรือง่ายนะครับ เพราะสร้างแบบยากไม่มีพออยู่ในระดับง่ายมันดันมีนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมว่ามันก็ก็น่าจะบั๊กแหละนะครับ ใครพากเสียงวะเนี่ย พากได้ปั่นจัด มันมีแบบยิงยิงเร็วกว่านี้มั้ยเนี่ย แต่ผมว่านะปืนไฟอะถ้าใส่กันโซเพิ่มกระสุนใช่ปะแล้วก็ระยะยิงเพิ่มอะผมว่าอยู่ตรงนู้นอะเนี่ย ยิงมาถึงเนี่ยยังถึงผมว่านะ น่าจะถึงแหละนะครับ มา รอบนี้มันจะฮิวเลือดนะครับ เดี๋ยวลองเอาปืนไฟเผาดูดิ โอ้โคตรเร็วโอ้ แจมแจมแจมอย่างนี้ เกมเร็วเลยอะถ้าเกิดลงกันสี่คนอะผมบอกเลย แบบใช้ปืนลูกซองเย็กม่วงการูด้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคนใช้ปืนไฟเผาพวกเสาพวกเนี้ย จบเร็วอะผมบอกเลยภายในห้านาทีก็จบแล้ว ถ้ามีบั๊กเจดีน้ำแข็งนะ โอ้ลูกจะหมดอีกแล้ว หมดไวมากเลยคือแบบกระสุนให้มาน้อยมากนะครับ แต่ผมชอบนะคือแบบสวยดีปืนนี้ เปลี่ยนลูกยังไม่ทันเสร็จเลยแม่งรีบไปไหนกูเนี่ย บอสใกล้ตายแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น แต่กระสุนหมดนะครับ ตรงนี้ถึงไหมไม่ถึงนะครับ ต้องประมาณตรงนี้ถึงจะถึง สงสัยต้องไปหาใส่กันโซลแล้วนะครับสำหรับปืนไฟกระบอกนี้ เอาไว้เล่นมัมมี่นี่ได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยไปหาสุ่มกันโซลแล้วกัน ตอนนี้คือลูกหมดแล้วขอเติมก่อน มาล่างนี้ทีสัตว์ ยิงแรงนะครับล่างนี้ เวลาจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบก่อน ไปยิงต่อเลย โอ้โหอันนี้อีกแล้วไม่ชอบเลย เฮ้ยชิบหายแล้วลืมมาปืนไฟมา ชิบหายทันปะวะเอ้ยทันอยู่ทันอยู่ ยิงต่อไปเรื่อยๆเลยครับ หมดปัญหาครับว่ามันฮิวเลือดจะเต็มหลอดนะครับเรามีปืนไฟนะครับ ยิงสาวแป๊บเดียวก็แตกแล้ว เผาเลยยาวๆ ผมรู้สึกว่าพักหลังๆโปรโมชั่นมันเริ่มจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้พูดถึงของอะนะครับ ถ้าเมื่อก่อนนี่คือแบบแต่ละปืนมาทีนี่คือว้าวว้าวเลยอะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ก็แบบมันเน่าๆไงก็ไม่รู้นะครับ สงสัยช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะทำปืนอะไรออกมาขายอะไรหรือเปล่านะครับผมก็แบบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่อนาคตก็อาจจะมีดีกว่านี้นะครับ ฆ่าตัวตายเลย เดี๋ยวระเบิดมา มันเปลี่ยนร่างซะแล้ว ต้องทันดิ ต้องทันดิ ยิงต่อไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามันเปลี่ยนร่างอื่นก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยปักระเบิดน้ำแข็งนะครับ อันนี้ยังยังไม่รีบ อันนี้ยังยิงแรงอยู่นะครับ ร่างนี้ ร่างนี้เริ่มจะยิงไม่เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวทำการบักระเบิดเลยก็แล้วกันนะครับ เอาปืนบอมมาก่อน หาปืนบอมไม่เจอ มา บักเลยนะครับ ยิงตรงไหนเนี่ย โอเค เราต้องยิงจากตรงนี้นะครับ ยิงจากด้านล่างตรงนี้ สำหรับปืนบอม มา ปืนมาเลย เปลี่ยนลูกแป๊บ แจ๋ว บอสใกล้ตายแล้วนะครับ ร่างเทานี้คือมันโดนผมแน่ เดี๋ยวๆ เป็นลูกแป๊บ อันนี้ยิงไม่เข้านะครับ โอ้ เราต้องดิ้นหลบนะครับ เราโดนครั้งเดียวตายนะ ไอ้ที่มันปล่อยมา อันนี้เผาแม่งมั่วๆเลย โอ้ย ช้าเว้ย ช้าชิบเป๋งเลย เออ ตรงนี้เดยิงมั่วเลยครับอันนี้ โอ้ย แต่คือตอนนี้ผมช้ามาก โอเค เนี่ยไอ้เมื่อกี้เห็นปะที่มันเป็นสมุนเมื่อกี้คือเราโดนเราตายเลยนะทีเดียว ต่อให้เลือดเยอะมากแค่ไหนอะ คือแบบมันแรงมากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า damage มันเท่าไหร่ เป็นลูกช้าเหลือเกิน นะ เปลี่ยนร่างโคตรเร็วเลย ใกล้ตายแล้วครับ ระเบิดไป เออ ร่างอะไรอีก อ๋อ ร่างเดิม ร่างเดิม โอ้ย ไอ้พวกนี้ก็โดนไม่ได้นะครับ โดนแล้วก็ตายเลย ตัวเดียวคือตายนะ ยืนไหนดีวะเนี่ย กระโดดมั่วๆแล้วกัน เพื่อหลบได้นะครับ อุ๊ย ไอ้เหี้ย กระโดดเข้าหาซะงั้น กำ ไปมันฮิวเลือดแล้ว ไปดี ไปดีเร็วๆเลย หมดยัง โอเค เฮ้ย เหลืออีกอันนึง ไอ้เหี้ยเหลือไว้ทำไม โอ้ ผมวิ่งผ่านมาได้ไงวะ ฮิวเลือดซะเยอะเลย มาปืนไฟเผาต่อครับ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ เพิ่มไม่ถึงยี่สิบนี่คือโอเคอยู่ ฆ่าตัวตายเลยนะครับ เอาระเบิดเลย เอาลืมเปลี่ยนไอ้เหี้ย ลืมเปลี่ยนปืน ฆ่าตัวตายแป๊บ ไป ยัดเจดีเข้าไป ยิงเลยครับผม หมดแม็กก็ก็ไปฆ่าตัวตายนะครับ เอาระเบิดมาใหม่ ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละนะครับ ถ้าไม่ได้บั๊ก ไป ต่อเนื่องเลยครับ มาหมดละฆ่าตายต่อเอาระเบิดมาใหม่นะครับ ต้องทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็แบบ จะดูยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าลงคนเดียวไงนะครับ ไม่ได้ลงแบบหลายๆคนนะครับ มันก็จะแบบนี้แหละอาการ มันก็จะแบบนี้เหงาๆนะครับ ใกล้ตายแล้ว นี่ไง ล่างเนี่ยมันตายแน่นะครับ ไปเอาระเบิดมาเลยกันแล้วกัน ปึ๊บ มา มึงตายแน่รอบนี้ ไอ้ซาด จะทันปะเนี่ย ต้องทันดิ ทันดี เรียบร้อยครับ บอสตายครับ ก็ ใช้เวลาไปประมาณเกือบเกือบสิบห้านาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ